ไพ่ยิปซีมีตั้ง เจ็ดสิบแปด ใบ แล้วเราเนี่ยจะไปอ่านได้อย่างไร มาเรียนการอ่านไพ่ยิปซีกับแจงเถอะค่ะ แจงจะบอกให้คุณนะคะเข้าใจถึงการดูไพ่ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยมันจะบอกถึงความเป็นไพ่ใบนั้นๆนะคะ ไม่ว่าตัวคุณจะเอาไปประกอบอาชีพเสริมหรือเอาไว้ดูเช็คดวงของตัวเองนะคะ ลองดูนะคะ แจงจะสอนคุณความหมายให้คุณเข้าใจทั้ง เจ็ดสิบแปด ใบแล้ว แล้วยังมีการสอนไพ่ Oracle เสริมให้คุณด้วย แล้วก็มีการสอนการทำออนไลน์ให้คุณเผื่อคุณอยากจะหาเงินเป็นรายได้เสริมให้คุณเองด้วยนะคะ สอนผ่านกลุ่มปิดค่ะใน Facebook นะคะ ก็จะอยู่ด้วยกันไปตลอดนะคะ ถามได้ตอบได้ ถามเมื่อไหร่ก็ตอบค่ะ อย่างไรสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Yeah, so it's really simple stuff like that.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า
Like,
นะ คะ
I got this
ช่องนี้นะคะเป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะ
my
Western Astrology
you know,
ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้หมดเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะมาถึงในส่วนของชาวเมถุนในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ
trying to
ถ้าเป็นเมถุนราศีเนี่ยจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่
funny and clever, and I'm like, you know, I
ยี่สิบสองพฤษภาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ต้องบอกก่อนอะหินจางหยิบหินรูนส์นะคะให้คุณนะคะ ได้หินที่ชื่อว่าเกโบนะคะ ซึ่งจะแปลว่าในช่วงเวลาเดือนสิงหาคมนี้นะ คุณจะมีความสง่างามนะคะ มีเสน่ห์นะคะ อ่อนโยนนะคะ รักสวยรักงามนะคะ ช่วยเหลือคนอื่น มีโอกาสได้แบบช่วยคนอื่นอะนะคะ เพิ่มมากขึ้นได้นะคะ
Simply say,
ในเรื่องของปัตตนิ คู่ครอง
let's live our best life
นะคะคุณ มีโอกาสถ้า
And then you're saying, I am living my best life.
โสดนะจะได้เจอเนื้อ คู่ ถ้าแต่งงานก็มีโอกาสได้แต่ง ถามเรื่องการแต่งงานก็มีโอกาสได้แต่งงานนะ แล้วก็ต้องระวังอาจจะมีภาวะหึงหวงบ้างนิดนึงนะคะ ในส่วนของลาภะโชคลาภเนี่ยค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้โชคนะคะ จากเพศตรงข้ามนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ได้จากผู้ชาย ผู้ชายก็ได้จากผู้หญิงอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในดวงดาวเนี่ยค่ะ คือ
You know, lots of
จริงๆทำมาทุกคลิปแหละ แต่ว่าต้องบอกว่าแจงอ่านโพยนะ ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมแจงก้มๆ แจงไม่มองกล้องนะคะ ก็ในส่วนเดือนมิถุนา เดือนสิงหาคมชาวเมถุนนะคะ
hours of no phone.
ต้องบอกว่า
That in two
ดาวอาทิตย์เนี่ยวันที่ ยี่สิบสองกรกฎาคมไปดาว
I exposed myself to COVID. How did I expose myself to COVID?
อาทิตย์เขา จะย้ายไปอยู่ ในราศีสิงห์
I went unconscious, right?
ซึ่งเป็นเรือนที่สามของคุณ
I picked up a call, looked at the phone, picked up the call, and a bitch was on.
ก็ ในเรื่องของ การ
The phone goes flying two blocks.
เขาเรียก ว่าแสดงออกอะค่ะ คนจะมองคุณ
Yeah,
มาด้วยความชื่นชม
fifteen hundred dollar, fifteen hundred dollar iPhone, fifteen hundred, right?
นะคะ คุณจะมีความมั่นใจตัวเองที่สูง มากขึ้นคุณจะ
Because I had to max out and everything.
มีเสน่ห์
So anyway, then I, so watch this.
ดึงดูดใจนะคะ
Then I go stitch my head in the rocks and almost got my head stuck.
พูด อะไรคุยอะไร คน ก็จะให้ความสนใจ คุณมากนะคะ แล้วก็
So I come good in the fucking rocks, by the way.
คุณมีโอกาสไปเกี่ยวข้อง กับการเดินทาง
I can go roll my motorboat
การเรียนการสอน การพูด การเจรจา อาจจะมีความพัวพันผูกพันกับพี่น้อง
Chit chat away in the middle of the night.
เพื่อนบ้านเครือญาตินะคะ
I sit in my car I literally sit in my car and I go,
เยอะเป็น พิเศษแปลว่า อะไรอะบางคนอาจเพราะว่าแจงเป็นเมถุนใช่ป่ะแล้วเพื่อนบ้าน
the guy left my gas and you're sitting there online checking out your
ตรงเนี้ย น่าจะ แปดสิบ แล้วเหมือนเราก็อาจจะต้องแบบ
whatever, you know,
ไปดูแลหรือว่าทำกับข้าวไปให้อะไรเงี้ยเยอะเป็นพิเศษ
and a couple maybe three hours later, I go out
หรือว่า
T-Mobile come to fucking pick up three hours later.
ปีที่ แล้วจำได้ ว่า ช่วงนั้นอะพี่สาวมาก็ผูกพันพัวพันเดินทาง
And the crabs are eating my fucking eyeballs out.
กับพี่สาวเยอะ นะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังนะ
I was still alive. I checked. <laughs>
ทีนี้ก็วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมไปใช่ไหมที่บอกไป คุณจะมีความคิด สร้างสรรค์ create นะคะ
Chin and off my elbow and off my knee,
มากๆ เลยแล้วก็มีความรู้สึกสนุกสนานเพิ่มมากขึ้นนะคะ
right? And you could those rocks are really intense, right?
ไปอีกในรอบสี่สัปดาห์ต่อจาก
So I've got these huge bruises that are everywhere.
นี้ วันที่ สามสิบ
Then we go to the fucking T-Mobile, duty, right?
กรกฎาคม ดาวพุธเนี่ยค่ะทำมุมตรงข้ามกับดาวพฤหัส
And it's an hour and a half, and we kicked out because
ซึ่ง ดาว พุธเนี่ยค่ะ
too many tech people in the hotel or whatever.
เขาอยู่ในเรือนการ เงินของคุณใช่ไหมตรงข้ามกับพฤหัสก็อยู่ในเรือนการเงินเหมือนกัน
And I finally get the fucking little SIM card, put in my backup iPhone, right?
other people money นะคะ
And then I'm, I'm on the phone with insurance in the car outside of T-Mobile because I want to make sure everything's gonna work here, right?
มันมีโอกาสความ เป็นไปได้ในการสร้างงานสร้างเงินก็ จริงแต่เขาบอกว่า ใจเย็นๆ นะ คุณต้องอยู่ บนพื้นฐานของความเป็น
And the insurance people can't find my fucking pin codes and they won't help me.
จริงอย่าคิดอะไรที่มันแบบ ทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์มากเกิน ไป
So I walk back in,
ขอให้คิดใช้
I walk back in, but this time, by this time it's seven o'clock at night, I'm exhausted.
เหตุใช้ผล มากแล้วก็ อยู่ติดดิน อย่าแบบ
I started at five A M,
ลอยๆในอากาศ แบบ ฟุ้งเฟ้ออย่างเงี้ยอย่านะคะ
post. So next thing you know, I'm in the car again, checking out my keys after touching the fucking board that everybody's been
วันนั้น นะดาว พุธสามสิบกรกฎาคมดาวพุธนะ คะจะทรายกับเนปจูนนะคะ
going in and out of the,
ก็
you know, T-Mobile all day long.
ต้องบอ กว่าคุณจะมีไอเดียใน การสร้างงานสร้างเงินเพิ่มมากขึ้น
And I got my fingers in my fucking mouth,
หรือคุณอาจจะมีไอเดียในการที่จะสร้างชื่อ
right?
เสียงให้คุณเองเนี่ยค่ะเพิ่มมากขึ้นได้
Ah, yeah, you couldn't pick it up.
คนจะ
No, well, yeah, as long as you don't fucking get fucking COVID, it's hilarious.
ชื่นชม คุณนะคะ เห็นผล งานของคุณแล้วก็ เหมือนกับ
Anyway,
ช่วย คุณ
uh, but the point is we all fucking, you know, the point is we all are conscious about this.
ทำงาน ทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นนะคะช่วงเวลานี้ นะ มัน เป็นเวลาที่ดีที่คุณจะผสม ผสานนะคะในส่วนของ
It is what it is. It's never gonna be perfect, but
เอ่อ
I've shared that story, some version of it, with like,
การใช้หลักการ และเหตุผลการเจรจาติดต่อค้าขายแล้วก็
you know, a dozen people already.
การทำอะไร
And the reason why is because
ที่ไปฮีลลิ่งเยียวยา จิตใจคน
I like to be like,
หรือว่า ทำอะไรที่ เกี่ยวข้องกับน้ำอาหาร
you know,
เครื่องดื่มพวกนี้ก็ทำได้ดีมากๆเลย
super honest about, like, there's nothing, like, I'm not sitting here pretending I'm anything,
นะ วันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ
right? Like,
ดาวพุธนะคะทำ
I went totally uncovered.
มุมตรงข้ามกับพลูโตนะคะ
I was a fucking boner. I mean,
คือต้องระวังการโดน manipulate การปั่นหัวนะคะ การทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณอยากได้โปรเจกต์นี้จริงๆ แต่ว่าเหมือนมาหลอกคุณให้อยากแล้วเขาก็จากไปนะคะ วันที่สองสิงหาคม ดาวอาทิตย์นะคะ ฉากกับยูเรนัสนะคะ ซึ่งยูเรนัสเนี่ยอยู่ในเรือนสิบสองใช่ไหม ก็ต้องบอกว่าบางคนนะคะจะมีความเครียดเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแผนการต่างๆที่คุณไม่คาดหวังไม่คาดหมายเนี่ยค่ะ มันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ต้องระวังบางคนต้องระวังเรื่องพวกอุบัติเหตุนะคะ หรือว่าศัตรูลับที่นำพามาในเรื่องของการเดินทางหรือว่าการเจรจาพูดคุยต่างๆอะค่ะ มันจะมีคนที่เข้ามา
yeah, definitely.
ออกแนว ขอโทษที อันนี้มันดาวอาทิตย์ฉากกับยูเรนัส เออ ถูกแล้ว ก็คือมันจะมีความรู้สึกว่ามีคนเข้ามาไม่เชิงว่าหลอก แต่ว่าจะมาบงการน่ะนะคะ ศัตรูลับนะ ทำให้คุณเจรจาไม่เป็นไปตามที่ต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ วันที่ สาม สิงหาคม ฟูลมูนเกิดขึ้นนะคะ ในเรือนที่ เรือนที่ เก้า นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นการจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ใช่ไหม แต่เนื่องจากพุธกับดาวเสาร์เนี่ยทำถึงกัน คุณอาจจะรู้สึกถึงความโดนกดดันในเรื่องของการใช้เงิน เหมือนอยากจะเดินทางมาก หรือว่าหรือจะอยากจะทำอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆมาก แต่เนื่องจากระยะเวลานี้ค่ะ มันไม่สามารถที่จะทำได้เนาะ ก็ต้องบอกว่า
Yeah, but I mean, let's just not be that hardball.
คือ จริงๆอะฟูลมูนเกิดในวันที่ เก้า เนี่ยเป็นการจบ
They might care about it,
แล้วก็เริ่มต้นใหม่ในเรื่องของ
and something wrong with him,
การเดินทาง ทำออนไลน์โฆษณา
but still like,
ปฏิบัติธรรม เรียนต่อใช่ไหม แต่มันมีความเครียดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอะ เราที่มาจากเรื่องการเงินอะ ก็เข้าใจว่า เอ่อ ใจเย็นๆนิดนึง อันนี้คือเราดูให้เมถุนเราก็ไม่ได้ดูให้ละเอียดมากขนาดนั้นนะ แต่ว่ากำลังคิดกับตัวเองไปด้วยนะ นั่นแหละ เหมือนสมมติว่าบางคนคนอยากเดินทาง แต่รู้สึกว่า เฮ้ย แต่ว่าปีนี้มันโควิดงานเงินเราก็ทำอะไรได้ไม่ดีมากขนาดนั้นนะนะ มันเหมือนกับโดนกดดันนิดนึงทำนองเนี้ย ก็ได้ นี่สมมุติ หรือบางคนอยากเรียนวิชานี้แต่แบบ เฮ้ย มัน มันยากจังเลยอ่ะ ฉันรู้สึกมีปัจจัยมันจำกัดอยู่อะไรทำนองเนี้ยก็ได้ วันที่ สี่ สิงหาคม ดาวพุธนะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ วันที่ สาม อันเนี้ยต้องบอกว่าเป็นวันที่คุณเจรจาพูดคุยได้แบบชนะเลิศ จะชนะเลิศมากนะคะ จะเรียนจะสอนจะพูดจะคุยจะเดินทางสัมภาษณ์งานทำเลยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่แบบสว่างไสวสวยงามมากๆ คุณทำได้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ พอวันที่ สี่ นะ สี่ สิงหาคมเนี่ย ดาวอังคารฉากกับพฤหัสนะคะ ฟ้าผ่านะคะ แถวนี้นะ ดีนะอยู่ในบ้านนะ ก็เอ่อมัน เป็นช่วงเวลา
Well, and that's the whole thing is you're
นะที่จะ นำพามาซึ่งความโชคดีให้กับตัวคุณนะคะ
that's what I'm trying to communicate.
แล้วก็ความแข็งแรง ความมีกำลังใจที่ ดีนะคะ
One way or another, like you have to
เหมือนกับโดยเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ
you know, like whether fucking
ในเรื่อง ของเพื่อน
get out of the car, you gotta execute on this thing
นำพามาซึ่งโอกาสให้คุณ
doing You're just
สร้างโอกาสในการสร้างงานสร้างเงินให้
doing.
กับตัวคุณได้นะ
Like, you know, it's not to pay like learning
คะ วันที่เจ็ด สิงหาคม ดาวศุกร์นะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ อันนี้ก็ดีมากเหมือนกัน เป็นช่วงเวลาที่คุณนะคะ สามารถจะสร้างงานสร้างเงินได้เยอะมากๆนะคะ ในช่วงเวลาหลังจากนี้ค่ะ บางคนเนี่ยจะค่อนข้างไปให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ บางทีการสร้างเงินของคุณนะคะ คุณจะนึกถึงคนในครอบครัวก่อนว่าเฮ้ยสิ่งนี้ฉันทำแล้วมันโอเคไหม มันจะกระทบอะไรกับคนในครอบครัวบ้าง แต่บอกเลยว่ามีโอกาส
No, well, it's and that's not
หาเงินได้ดีมาก เป็นเงินที่หามาได้เองเนาะ อาจจะไม่ใช่แบบเสี่ยงโชคนะคะ
love love language.
สิบสาม สิงหาคม อังคารฉากพลูโตนะคะ อันนี้ต้องระวังนิดนึงเนาะในเรื่องของการเงินเพื่อนฝูงเนี่ยค่ะ ทะเลาะกันได้นะคะ หรือว่าบางทีเขาอาจจะนำพามาซึ่งการเผชิญหน้าอะไรบางอย่าง รู้สึกโดนกดดันจากเจ้าหน้าที่รัฐ หรือว่าผู้มีอิทธิพล หรือว่าความรู้สึกแบบเหมือน aggressive อะเหมือนมีคนมาว่าอะไรคุณแบบนี้ก็ได้นะคะ สิบห้า สิงหาคมนะคะ ยูเรนัสนะคะ ถอยหลังนะ ซึ่งยูเรนัสเนี่ยบางคนนะมันอยู่ในเดือน สิบสอง นะคะ ก็มันจะถอยหลังไปอีก ห้า เดือนต่อจากนี้ คือต้องบอกว่าช่วงที่ยูเรนัสเข้ามาเดือน สิบสอง ของเมถุนเนี่ยค่ะ หลายคนเนี่ยจะมีภาวะเหมือนค้นหาตัวเอง ฉันเกิดมาทำไม ฉันจะทำอะไรต่อไปดี หรือว่ามันเป็นความการคิดวิเคราะห์อยู่กับตัวเองค่อนข้างจะเยอะ หลังจากนี้ ห้า เดือนเนี่ยค่ะ คุณจะเหมือนกับเป็นการทบทวนนะคะ สิ่งที่มันทำไปแล้ว ว่าเอ้ย สิ่งที่ทำเนี่ยมันโอเคไหม มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันกระทันหัน คุณไม่ทันแบบ ตั้งตัวมันก็เปลี่ยนแปลง
You say your address
ได้
and they tell you to take your driving license.
สิบหกสิงหาคมนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะ ทรายกับดาวอังคารนะคะ ในเรื่องของการ การ communication น่ะ แล้วก็เพื่อนฝูงอะค่ะ connection นะคะ เออ มัน เอ่อ จะบอกว่าคุณสามารถพูดอะไรแล้วคนจะชอบคุณจากการใช้เหมือนวาจาสิทธิ์อะ คุณจะพูดอะไรแบบพูดตรงมากแล้วคนมาชอบคุณก็ได้เหมือนกันทำนองนี้เนาะ เออ มันรวมไปถึงการเดินทาง การเหมือนพี่น้องทำนองนี้เขาก็จะช่วยเหลือคุณได้เป็นอย่างดีด้วยนะ สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ ดาวพุธ เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ เอ้ย ดาวพุธ ทรายอังคาร อ่ะ บอกไปแล้วนะคะ
Totally.
ใช่ไหมว่ามันจะทำให้คุณแบบเหมือนมีความคิดที่จะเหมือนกับทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ สิบแปด สิงหาคมก็ New Moon เกิดขึ้นนะคะ ในเรือนที่สามก็ Communication เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆมีขึ้นได้นะคะ แล้วก็
Yeah, I mean, that way
สิบเก้า สิงหาคมนะคะ
might be
ดาวพุธย้ายเข้าสู่เรือนที่
might be
สี่นะคะ
deal
คุณจะคิดอะไรเนี่ยค่ะ
We both know that.
ใช้หลัก การและเหตุผลมากขึ้นนะคะ
Because the
จะนิ่งมากขึ้น ปกติเมถุนไม่ค่อยนิ่งนะ
fifty thousand a month,
จะทำอะไรหลายอย่างเนี่ย multiple task ใช่ไหม ทำพร้อมๆกันไป ทำคู่กันไป ทำนองนี้นะคะ ณ ช่วงวันนั้นเนี่ย คุณจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันจะคิดทำอะไรเนี่ยค่ะ ทำเพื่อครอบครัวก่อน แล้วก็ทำเพื่อเหมือนใช้อะไรแบบเท้าแตะดินอะ เหมือนคิดอะไรเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น พิจารณารอบคอบมากขึ้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ โอเค หมดแล้ว ตรงนี้ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ให้กับชาวเมถุนนะคะ นี่ไพ่ครอบครัวเกิดขึ้น สิบถ้ว ย
Without taking drugs.
Ace of Wands นะ คะ
I mean, probably, probably the only way to do it in my Opinion without putting yourself on notice, like
ตอนนี้แจงกำลังจะเปิดคอร์ส
probably marijuana.
ของที่จะสอนสดนะคะของการดูดวงดาวนะคะโปรโมชั่นแบบพิเศษนะเผื่อว่าใครเรียนดาวแถมคอร์สไพ่ให้นะคะตรงนี้ก็แล้วก็มีแถมดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะแล้วก็สอนในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์ด้วยนะคะเทคนิคต่างๆนะคะวิเคราะห์ให้เผื่อว่าใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เผื่อจะเอาไปประกอบอาชีพของตัวเองนะคะหรือว่าเอาไว้ดูของตัวเองก็ยังได้อยู่นะเพราะแจงแบบ โปรแจงจังทำให้แบบแถมเยอะแยะมากมายนะคะตรงนี้นะ สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะจริงๆในช่วงเฉพาะเดือนกรกฎาคมนี้ก็ลดพิเศษเหมือนกันนะคะ แล้วก็ เออนั่นแหละก็ยังรับดูดวงอยู่นะเผื่อว่าเฮ้ยนี่มันมาไลฟ์ไลฟ์เนี่ยมันไม่ดูดวงก็หรอเนี่ยก็ยังทำงานอยู่นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ทำนะคะทำหลายอย่างพร้อมๆกันนะเพราะเป็นเมถุนนะอ่ะมาดูกันดีกว่าทีนี้ในส่วนของ เอ่อไพ่ของ
You wouldn't even necessarily
เมถุนนะคะสำหรับคอร์สไพ่เนี่ยก็ยังมีอยู่นะแล้วก็ยังถามตอบยังให้ทำการบ้านตลอดตลอดนะคะเผื่อใครสนใจอยากเรียนก็ติดต่อมาได้เช่นกันไพ่ตรงกลางของคุณนะคะได้ไพ่สิบถ้วยนะคะมันเป็นความจะใช้ว่าเลขสิบเป็นการสมบูรณ์แบบเนาะครอบครัวสุขสันต์ คิดพร้อมหน้าพร้อมตากันที่บอกไปโดยเฉพาะพี่น้องอาจจะสนิทอาจจะคุยกันมากขึ้นในช่วงเวลานี้ก็ได้หรือว่ามันพอปลายเดือนเนี่ยดาวมันจะย้ายไปอยู่ในเรือนของที่สี่เรือนครอบครัวจันเข้าใจว่าคุณจะให้เวลากับคนในครอบครัวเนี่ยมากขึ้นนะคะ
Uh, urine still.
ตรงนี้นะบางคนเนี่ยต้องระวังในเรื่องของการหมุนเงินเป็นพิเศษนะคะหรือรู้สึกว่าโอกาสที่เข้ามามันเยอะแยะ มากมายแล้ว
Uh, only if you're smoking every day.
คุณแบบตัดสินใจไม่ได้ไม่รู้จะเอายังไงดีอารมณ์ความรู้สึกก็ยัง โคลงเคลง นะคะ
Yeah,
ยังไม่มั่นใจว่าจะเอายังไงนะคะ
you just drink a lot of water.
ตรงนี้นะคะเขาบอกว่า
It's like you can't smoke every day.
เนื่องจากดาวมันไปอยู่ในเรือนที่สามเยอะการที่จะพูดจะคุย
Yeah, no, no.
เจรจาของคุณเนี่ย
What is the what's the reason for the urine sample?
ทำได้ดีมากๆ พรีเซนต์ผลงานนะคะพูดอะไรไปเนี่ยพูดถึงว่าพูดตรงแค่ไหนคนก็ชอบคนก็ฟังคนก็เชื่อนะคะ
Oh,
ตรงนี้
you're not working for a company.
ให้เชื่อมั่นใน gut feeling นะคะ
It's not. You're not getting uh, hiring a tent.
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองนะคะ
You're not. It's not a hire.
เอ่อ แล้วก็โอกาสที่เข้ามาเป็นโอกาสที่ดีนะคะมันบางทีมันจะตรงข้ามกันแบบโดยสิ้นเชิงเนาะขาวกับดำขาวกับเทานะคะก็เหมือนต้องมาเลือกอะว่าจะเอายังไงเขาบอกว่าให้แวบรู้สิ่งไหนที่คุณรู้สึกเอ้ยทำไมถึงเป็น gut feeling gut มันลำไส้ใช่ปะมันมีเส้นประสาทเยอะ ที่เป็นอันดับสองรองจากสมองไหมเอออันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะแต่ก็คือเขาบอกให้เชื่อเหมือนถ้าเอ้ยเราปวดหัวหรือแบบปวดตัวอะไรนู่นนี่ก็คือทุกอย่างสิ่งมันมาจากที่ลำไส้ตรงนี้ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นน่ะให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองเชื่อแบบความรู้สึกเอ้ยฉันปวดท้อง
Yeah, it's
ฉันรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยเออมันมันมีความรู้สึกเกี่ยวพันกันนะคะตรงนี้สิ่งที่ทำมานะคะต้องบอกว่ามีคู่แข่งเกิดขึ้นนะคะหรือคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณก็อาจจะไม่ค่อยพร้อมขนาดนั้นในการที่จะทำอะไรบางอย่างโปรเจกต์นั้นๆหรือว่า
yeah, probably.
ถ้าไปสัมภาษณ์งานต่างๆเหมือนกับเฮ้ยฉันรู้สึกไม่ค่อยพร้อม เลยนะคะฉันจะทำได้ไหมจริงๆแจงจะบอกว่าคุณทำได้อยู่แล้วเนื่องจาก
New friends maybe Probably the best way.
ความเก่งของคุณนะ ความ
The only reason why
<laughs> จะพูดตลกตอแหล ความ ไปเรื่อยแบบฉลาดอะ
I can't do myself live.
คือเป็นคนที่แก้สถานการณ์เฉพาะหน้าได้เก่งมากอะ
Dishonest Right?
เมถุนนะคะ
Like you want the opposite. You need your fucking husband,
ทำได้ดีอยู่แล้วนะคะ มีโปรเจกต์มีบางเรื่องที่
and
คุณต้องมาเรียนเพิ่มเติมนะคะ
I don't want to Florida with friends in Florida.
หรือว่าเป็นไอ เดียความคิดที่จะทำ
Do you have any friends in Florida?
สิ่งนั้นๆนะคะ
Take the dogs over to Florida
เกิดขึ้นนะ มีโอกาส เข้ามาให้คุณต้องเลือก
and fuck around for
เฟ้นเป็นอย่างดีเยอะแยะมากมายว่า
big time. Hang out with uh,
ฉันจะเอายังไง ฉันจะเอาโปรเจกต์ไหนดีนะคะ แล้วก็ยังไงเสียเนื่องจากได้ไพ่ Ace of Wands ใช่ไหม
Yeah, it's like come down to West Palm, we're like twenty minutes from West Palm.
เป็นโอกาส ใหม่ๆเข้า มาให้กับตัว คุณนะคะ สิ่งที่ คุณรู้สึกว่า
You know what I mean?
เอ้ยควรจะรับเอาไว้
Like that's still,
มันเป็นโปรเจกต์ใหม่งานใหม่นะคะ ถึงแม้คุณจะรู้สึกว่ามันไม่พร้อม
you know,
แต่อยากจะบอกว่ารับไว้เถอะ มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
get a deal while you're
สี่เหรียญเกิดขึ้นก็ต้องบอกว่าถึงแม้เดือนนี้จะมีดาวไปกระจุกในเรือนของการเงินเยอะ
ask
แต่เสาร์ก็ยังอยู่ในเรื่องการเงินของคุณเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ประหยัดแล้วก็หาช่องทาง side hustle เนาะ ต้องทำอะไรอาชีพเสริมนะคะ เข้าไว้นะคะ จะดีมากนะ คะ
Six months or eight months or three months, every
ไพ่จบเนี่ยค่ะ มันมี สองโอกาส สองคน สองทางเลือกนะคะ
thing,
ที่คุณต้องตัดสินใจเลือก
like,
แล้วก็ยังเลือกไม่ได้ว่าจะเอายังไงดีนะคะ
it's the way.
ถ้าในเรื่องความรักนะคะ เหมือนกับเป็นช่วงเลือกอยู่เลยนะคะ เอ่อไม่แน่ใจว่าจะเอายังไงดีนะคะ อาจจะ เป็นราศีกรกฎหรือว่าเด็กกว่านะคะธาตุดินนะ
Why wait?
คะ
Is there a place rented right now?
กันย์พฤษภมังกรหรือว่าโตกว่านะคะธาตุลมก็ เมถุนตุลกุมก็ได้
Why don't you go check it out?
บางคนนะรู้สึกว่าฉันจะกันไม่ให้คนที่เข้ามาเนี่ย
Go
เอ่อเข้ามาหาฉันเข้ามาถึงตัวฉัน หรือบางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเรามีคู่แข่งในความสัมพันธ์เลยก็ได้เหมือนกัน มีคนใหม่เข้า มาไพ่
I mean, look, what matters is, look, let's just talk about this for a moment here.
สองสอง ขึ้นแบบนี้ แจงมองถึงการที่คุณจะต้อง เลือกใครสักคนแล้วคุณยังตัดสินใจไม่
What really matters ultimately is you give credit and you get to focus on creation.
ได้ อดีตก็ยังตัดสินใจไม่ ได้ปัจจุบัน อนาคตก็ยังงงๆอยู่ว่าจะเอา ใครนะคะ
There'll be lots of other men that'll pounce you dumbbell bullshit denial stuff.
มีคนเข้ามาลองเปิดใจแต่ ว่า
There'll be lots of other men
ด้วยความมี เสน่ห์เยอะแยะ เหลือล้นของคุณอะ
that suddenly that you won't use them this time.
นี่ไพ่เลือกเยอะ
You'll be honest.
มากอะนะคะโอกาสในช่วงวันนี้ช่วงนี้ก็อาจจะต้องแบบยังเลือกต่อไปอยู่ยังไม่สามารถตัดสินใจได้นะคะ
If guys want to help you in the transition, you're dishonest No more dishonesty.
คิดเยอะอยู่นะคะ
No more dishonesty.
ถ้าเป็นในเรื่องของการงานจะเป็น
That's the key.
อย่างไรบ้างนะคะ
Look, my wife, like, like I, I, she's amazing. Like,
อะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้คนสูงวัย นกสัตว์เลี้ยงหรือว่าเกี่ยวข้องกับ
there's
อ่า เนี่ย คือเป็นสิ่งที่คุณ
what she's also, you know,
ทำได้ยาวๆอะค่ะ ไม่ใช่ทำแบบโปรเจกต์จบๆไปแบบนี้ไม่ใช่นะคะ
it's like, like you're so
น่าจะเหมาะสมกับคุณ
talented, and instead of one handcuff, you've got like, like
แจ้งว่า งานคุณ มันน่าจะดีขึ้นนะ
the second handcuff mostly,
อะไรที่เข้ามาอะไรที่ต้องตัดสิน ใจที่มันต้องไปเกี่ยวข้อง
mostly on
กับคุณพ่อคุณ
You know what I mean?
แม่หรือว่าครอบครัวค่ะ
And doing this out of fear. You don't want to hurt Fred.
คิดถึง สิ่งนั้นก่อนก็ดีเหมือนกันนะคะ
You know you don't have any money, but
การ เงินนะคะตรง
the bottom line is, it's time trying to do, you're gonna wait
นี้ ไพ่เนี้ยมัน เป็นลักษณะเหมือนต้อง
six to nine more months of this misery.
ดูแล กันไปเนาะความรู้สึก เรื่องการเงินน่ะ
Take a whole bunch of leave for the antidepressants
เนื่องจากไพ่มาสองเหรียญ ด้วยอ่ะมันต้องหมุนนิดนึงอะค่ะหรือว่าเป็นโปรเจกต์เป็นสิ่งที่คุณต้องคิดเยอะหน่อยถ้าถาม
and sort of exactly, Jody. Exactly.
ว่า
So leave for so look, yeah, exactly.
เดือนนี้
So
คุณมีไอเดียมีโปรเจกต์ในการสร้างงานสร้างเงินเยอะ
so let's find out,
ไหมใช่แต่มันก็มีดาวมุมทำเสียเหมือนกันในเรื่องการเงินแสดงว่า
like, let's just be real. Find a real reason fight. Get them over.
เฮ้ยเงินเข้าก็ออกเหมือนกันในช่วงเวลา
Friends that
นี้นะ
will give, you know, give you a ten grand in the transition or whatever the fuck it is.
สุขภาพนะคะ น่าจะดีนะไม่น่าเป็นอะไรนะตรงนี้เดินทางท่องเที่ยวได้นะคะแล้วก็การเรียน นะคะ
You sure?
สอบแข่งขันได้อยู่แล้วนะจริงๆดาวพฤหัสอยู่ในเรือนที่แปดเนี่ยของคุณเนี่ยจะบอกว่าสำหรับใครบางคนที่อยากจะเอ่อนอกจากเสี่ยงโชคเสี่ยงทายแล้วพวกสอบ
You have nobody. You're positive.
ชิงทุนน่ะก็มีโอกาส
There's no reason in the world that would loan you money in transition.
นะลองลองดูนะคะ ความรักนะคะ
I'm putting
ให้อิสระซึ่งกันและกันนะคะ ปล่อยปล่อยไปนะคะ อย่าเพิ่งแบบเครียดมากนะคะ ทุกอย่างสิ่งมันจะต้องดีขึ้นสินะ อย่าเพิ่งแบบอย่าเพิ่งเครียดขนาดนั้นนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นในส่วนของไพ่ Oracle บอกอะไรคุณบ้างนะคะ ก็รักตัวเองก่อนนะคะ ตอนนี้อย่าเพิ่งแบบไปรักใครมากมาย รักตัวเองทำตัวเองให้ดีก่อนนะคะ แล้วก็ soulmate นะคะ ก็มีโอกาสได้ เจอคนที่ใช่นี่
You're gonna have to tell them that's the point I'm trying to make, is that
แหละนะคะ ไปเยียวยารักษาใจครอบครัว คุณก่อนนะคะรักครอบครัวคุณก่อน
trust with what though? It's not gonna matter. You're leaving Frank and there's six hundred thousand.
ที่เคย เล่าให้ฟังคือถ้าใครอ่ะ รักครอบครัวคุณมากพอค่ะ คุณจะสามารถ เลือกได้
How much money is your business actually
ง่ายว่าใครที่แบบจะเข้ามาในชีวิตคุณ
generating and positing?
เหมือนส่วนตัวตอนที่อกหักเยอะๆนะ ก็จะ
Yeah.
อยู่แบบ ไปเดินตลาดนัดกับคุณพ่อแล้วก็พี่สาว
How much?
แล้วพ่อเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบคือดูแลทุกอย่างอะ
How much positive
ไม่เคยทำอะไรต้องตัวได้เอง ก็คือ ถ้าอยู่บ้านต้องแบบทำให้หมดล้างรถขัดห้องน้ำทำนู่นคือทำทุกอย่างสิ่งแล้วถือของกลัวเราหนักก็ถือให้ใช่ป่ะ
cash flow You could get done money in
แล้วเรารู้สึกว่า เออ เราต้องหาผู้ชายที่เหมือนพ่อว่ะแบบดูแลเราอ่ะ
That's profit.
อันนี้ยกตัดมาณ ปัจจุบันคือ
How much of that could you make if you put
กลับ ไปรักคนในครอบครัวก่อน เวลาคุณรักคนในครอบครัวมากพอ คุณรู้แล้วว่าเฮ้ย
transition?
เออ คุณมีค่ามากพอเนี่ย
How much do you hold on to what?
คนที่แบบ เรี่ยไรรายทางเนี่ยมันไม่ใช่เลยอะนะคะ แล้วก็ stay optimistic นะคะ ก็คือมองโลกในแง่ดีในเรื่องความรักนะคะ จริงๆ เดี๋ยวก็มีคนดีๆเข้ามาค่ะ เนี่ยมาหน้าสองคนที่ต้องเลือกด้วยฮันนีมูนก็ไปเที่ยวกันติดน้ำใกล้น้ำได้นะคะแล้วก็
So there's no way the loan
getting to know each other ก็คือ
your name
ทำความรู้จักก่อนนะคะ มีโอกาสได้รู้จักได้รู้ใจกันมากขึ้นได้นะคะ
under
ตรงนี้เหมือนกับต้องพยายามพูดคุยรู้จักกันมากขึ้นน่ะนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นในเรื่องความรักเมถุนเดือนนี้อาจจะเป็นช่วงต้องเลือกสถานการณ์
That's your path you have analytics and then you did it.
สองคน สองโอกาส สองทางเลือกนะคะ
That's your track record.
แล้วก็ที่ให้ระวังนิดนึงก็คือเรื่องการใช้
I understand, but that needs to go.
เงินแต่จริงๆ มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา
So you asked me
เยอะนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมาก
earlier,
นะคะเผื่อว่าใครสนใจเรียนดูดวงนะคะหรือว่าดูดวงส่วนตัวก็เรียนเชิญนะคะ
what do I get relative? Focus
ติดต่อมาได้นะคะ
You're focused
ตรงนี้นะไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
an awesome creator. You're a lot like my mother. When she focused on things, she generated.
สวัสดีค่ะ